สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคยคลิปนี้จะมาวิเคราะห์ดวงรายปักษ์ประจำวันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 เดือนสิงหาคม 2568 นะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปของคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 เมษายนถึง 15 พฤษภานะครับหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีเมษแต่ถ้าท่านรู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีเมษอย่างที่ท่านเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดอีกต่อไปฉะนั้น เราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูนะครับว่าชาวลัคนาราศีเมษ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 สิงหาคมจะเป็นอย่างไรมาวิเคราะห์กันครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษดาวอังคารซึ่งถือว่าเป็นดาวประจำตัวของคุณในช่วงนี้โคจรตกในเรือนของอริก็อาจจะทำให้ตัวของคุณเซ็งเป็ดเซ็งห่านเบื่อเบื่ออยากอยากมากเลยทีเดียวฉะนั้นความเบื่อความเซ็งยังเป็นแบบนี้ไปอีกนานเลยทีเดียวจนถึงกลางเดือนกันยายนเลยทีเดียวฉะนั้นตอนนี้ท่านต้องทำใจร่มๆหาอะไรที่ทำแล้วก็ไม่ให้เวลามันสูญเปล่าจะดีที่สุดไม่เช่นนั้นแล้วเดี๋ยวจะมีปัญหาไอ้โน่นไอ้นี่ไอ้นั่นเข้ามามากมายก่ายกองเลยทีเดียวโดยเฉพาะในเรื่องของการงานครับ ชาวลัคนาราศีเมษดาวพระเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนการงานในช่วงนี้ยังโคจรตกในเรือนวินาศอยู่ฉะนั้นคุณจะรู้สึกเบื่อเซ็งกับเรื่องของการงานไม่แฮปปี้กับเรื่องของการทำงานโอกาสจะขยับปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเรื่องงานก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ก็รอดูนะครับว่าเรื่องงานจะเป็นอย่างไรนะครับส่วนในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกก่อนว่าพอจะหมุนพอจะหาได้อยู่แต่การเงินของคุณยังหมดไปกับเรื่องของคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนญาติพี่น้องหรือแม้กระทั่งในเรื่องของคนในครอบครัวก็จะต้องมีรายจ่ายตรงนี้เกิดขึ้นแต่ถ้าไม่ใช่รายจ่ายของคนก็เป็นรายจ่ายของการเดินทางการไป สถานที่ต่างๆเป็นต้นนั่นคือสิ่งที่จะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับส่วนในเรื่องของ ความรักเป็นอย่างไรบ้างก็ต้องบอกก่อนว่ายังไม่มีอะไรให้น่ากังวลใจเพราะตำแหน่งดาวความรักหรือดาวศุกร์ยังโยกหน้าถึงลัคนาราศีเมษของท่านก็ทุกวันนี้ถ้าท่านมีแฟนก็เหมือนว่าจะต้องอยู่กันแบบฉันเพื่อนฉันมิตรนั่นเองก็คือมีอะไรก็ปรึกษาหารือกันได้ ทุกๆเรื่องนั่นคือสิ่งที่ยังดีอยู่สำหรับเรื่องของความรัก ส่วนในเรื่องของโชคลาภพอจะมีโอกาสไหมก็ต้องบอกเลยว่าพอจะมีโอกาสถูกรางวัลครับเพราะตำแหน่งดาวราหูหรือดาวโชคลาภยังอยู่ในเรือนชะตาที่ดีอยู่โดยเฉพาะวันที่1สิงหาคมนี้ก็พอจะมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ด้วยเช่นกันส่วนเรื่องเคราะห์เรื่องเจ็บเรื่องป่วยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษก็ต้องระวังหน่อยเพราะตำแหน่งของดาวประจำตัวของท่านอยู่ในเรือนชะตาที่ไม่ดีก็อาจจะมีเรื่องเจ็บเรื่องป่วยเรื่องเคราะห์เรื่องอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะชาวลัคนาราศีเมษมักจะมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้ไทรอยด์โรคตับหรือแม้กระทั่งเรื่องกระดูกขาเข่าเอวบ่าหลังก็ต้องประคับประคองการดูแลอย่างใกล้ชิดอย่าใช้ชีวิตโดยประมาทอย่าดื่มอย่ากินอย่าเที่ยวกลางคืนมากเกินไปโอกาสที่จะเจอปัญหาในเรื่องสิ่งเหล่านี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับฉะนั้นใครเกิดลัคนาราศีเมษก็ลองคอมเมนต์มาและอย่าลืมครับชมคลิปนี้แล้วกดหัวใจกดแชร์กด repost คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับขอแจ้งข่าวสักนิดหนึ่งในแต่ละวันผมจะมีการไลฟ์สดดูดวงให้ท่านหนึ่งคำถามที่ท่านอยากรู้มีคำตอบเพียงแต่ท่านต้องไปเตรียมข้อมูลเบื้องต้นคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็หนึ่งคำถามสำคัญเพราะส่วนใหญ่หลายๆท่านเข้าใจวันเกิดเข้าใจปีเกิดเข้าใจในเรื่องของลัคนาราศีเกิดเข้าใจผิดหมดฉะนั้นท่านดูในไลฟ์สดของผมแล้วท่านจะเข้าใจดวงชะตาของท่านอย่างถูกต้องเพราะผมแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบว่าท่านเกิดวันนี้เกิดปีนี้แล้วก็เกิดราศีนี้นะครับฉะนั้นผมจะไลฟ์สดตั้งแต่6โมงเช้าเป็นต้นไปจนถึง8โมง2ชั่วโมงเต็มๆคุณจะได้รับข้อมูลคำทำนายตามพื้นฐานดวงชะตากำเนิดเดิมในระดับมืออาชีพเพราะผมมีประสบการณ์ในการทำนายดวงมากว่า 20 ปีสามารถให้คำแนะนำกับท่านได้อย่างชัดเจนตรงไปตรงมาไม่เดาไม่เมคไม่มั่วไม่อวยด้วยนะครับฉะนั้นวันนี้6โมงเช้าเราพบกันในไลฟ์สดนะครับ